สวัสดีครับ 23 สิงหาคม 2566 นะครับพี่น้อง โดยลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้นะลมมรสุมเซาเวสนะ พัดเติมความชื้นระยะฐานเมฆพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดยกเข้าไปนะฮะพัดสอบยกเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมนะฮะ ที่วันนี้ขยับลงมาพาดผ่านตอนบนของบ้านเรา โดยวันนี้นะฮะเขาก็พัดด้วย speed ที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมภาคเหนือและอีสานแต่ตอนเย็นพัดแรงนะครับนะดูสิ เริ่มออกเป็นสีเหลืองๆแล้วก็พัดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงในช่วงเย็นค่ำไปนะฮะ ซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ล่างพี่น้องดูสิครับวันนี้มีลมระดับเดียวกัน2ทิศทางนะฮะพัดบรรจบสอบกันนะฮะตรงนั้นมีการยกตัวดีนะฝนเวลาลมมันบรรจบ convergence กันแบบนี้ ในขณะที่การพัดของกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ยฮะหรือชั้นกลางเนี่ยครับ เขาวันนี้เขาก็พัดด้วย speed หรือกำลังอ่อนมากนะฮะอ่อนมากโดยทั่วไปนะฮะ ทั้งข้างบนนะฮะข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะฮะเหมือนเมื่อวานนะครับแต่เขาก็ไหลพัดนะในระดับปานกลางพัดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้บนและภาคอีสานล่างบางส่วนนะฮะเห็นไหมครับพัดเกี่ยวก้อย ไปกับ ลมล่างทั้งนี้แนวการพัดของลมระดับบนนะทุกท่านก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้เลยครับ แล้วก็ลูกศรสีแดงนั้นก็แทนการพัดของแนวลมมรสุมชั้นฐานเมฆเพื่อความเข้าใจของพี่น้องนั่นเองนะฮะ เมื่อลมคู่ขนานบนล่างพัดเช่นนี้นะฮะพี่น้องไปดูด้านบนเลยครับจามหัวลูกศรสีดำพี่น้องดูทางบนของประเทศของเราก่อนฮะ เหนือบนอีสานบนวันนี้นะครับโดยเฉพาะอีสานบนแล้วก็ด้านคมขวานนะฝนก็จะกลับมาตกเพิ่มนะจากล่องขยับลงมาทาบนั่นเอง โดยเหนือล่างนะฮะแม้ห่างล่องไปหน่อยนะฮะแม้พื้นที่จะห่างล่องแต่ก็ยังมีแนวลมมรสุมเซาเวสนะฮะพัดยกเข้ามาจึงมีฝนตกต่อเนื่องได้หลายพื้นที่นะครับ ง่ายๆเลยก็คือการยกตัวของฝนในภาคเหนือล่างเนี่ยฮะก็ต้องอาศัยกระแสลมมรสุมด้านตะวันตกเป็นหลักนั่นเองนะฮะพื้นที่ใดลมอ่อนไม่เบียดสอบกันหรือไม่มีแนวปะทะสอบภูเขาก็จะไม่มีฝนนะฮะถ้าไม่มีสอบกันดังนั้นลักษณะแบบนี้ฮะพื้นที่หน้าเขานะฮะลมมรสุมพัดยกเข้าไปแบบนี้พื้นที่หน้าเขาพื้นที่รับลมนะโอกาสที่จะมีฝนก็จะดีกว่าเขานั่นเองนะฮะ นั่นก็คือโดยเฉพาะพื้นที่หน้าเขาแถวถ้าเป็นเหนือล่างก็หน้าเทือกเขาแนวเขาแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์นั่นเองนะพี่น้อง สภาวะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คืออยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องให้เข้าใจในเรื่องศักยภาพของการยกตัวของกระแสการลมมรสุม จากลมมรสุมในหน้าฝนเนี่ยครับก็คือเมื่อลมมรสุมนะฮะเมื่ออุตุนิยมฮะเมื่อลมมรสุมพัด ทรงพัดยกดีแล้วก็มีกำลังแรงขึ้นนะฮะพัดผ่านพื้นที่ใดจะมีฝนดีนะฮะจะต้องมีแดด จ้าด้วยนะครับวันใดอุตุนิยมวิทยานะประกาศมรสุมมีกำลังแรงขึ้นเช้ามาพี่น้องมองฟ้าก่อนเลยนะ ถ้าฟ้าครึ้มๆสลับแดดอ่อนทั้งวันนะฮะ ฝนนั่นก็น่าจะหันหน้าหนีนะฮะแต่หากวันใดก็แดดจ้าแดดดีแดดจัดตั้งแต่เช้าบ่ายค่ำก็เตรียมกระมังได้เลยครับวันนั้นฝนดีแน่นอนอันนี้หมายถึงว่าอุตุเขาประกาศนะฮะลมมรสุมวันนี้มีกำลังแรงขึ้นพัดผ่านพื้นที่ใดพี่น้องก็มองฟ้าก่อนแล้วไม่ต้องไปมองอย่างอื่นก็ได้ครับพูดถึงอันนี้เราแนะนำง่ายๆนะฮะ ในขณะที่ภาคกลางนะฮะภาคตะวันออกภาคใต้ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและอีสานล่างบางส่วนการยกตัวของกระแสอากาศยังทำได้ดีนะฮะในวันนี้จากลมบน ล่างนะฮะสองระดับประสานทิศทางกันก็ตามลูกศรเหลืองแดงเห็นไหมครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะตรงกลางวันนี้ก็ยังมีลมบนพัดวนเป็นแอนตี้ไซโคลนวนกวนสลายการยกตัวของฝนอยู่นะครับฝนจึงน้อยยกเว้นใต้ล่างนะฮะใต้ทางล่างทางด้านปลายขวานเลยนะฮะที่มีแนวลมล่างระดับเดียวกันพัดเบียดสอบสองทิศทาง ก็จะมีฝนต่อเนื่องฮะทำให้การเหนี่ยวนำกระแสอากาศดีก็เหมือนเมื่อวานเนี่ยครับก็ฝนดีเหมือนเมื่อวานโดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่24 สิงหาคมนะฮะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ 40% ถึง 60% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีมุกดาหาร ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรี นครปฐมนะฮะสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงราชบุรีด้วยภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดโดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่สป.ลาวนะฮะเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยฮะ 40% ถึง 60% ของพื้นที่ฮะก็ไม่เล็กน้อยนะครับฝนเยอะนะครับลาวโดยเฉพาะลาวใต้วันนี้ฝนมีฝนหนักด้วยนะฮะ ในแขวงก็หลวงพระบางหัวพันเวียงจันทร์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักอัตตปือนะฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรสวัสดีครับ